รักอะ
หมู
เอาเอาฉลาด
อุ๊ย เอา
ขอ เฮ้ยนั่ง
นั่งลง
อุ๊ย
นั่งลงเฮ้ยนั่งด้วย
อุ๊ย
นั่งลงระวังรถเด้ออยู่แถวนี้
ซื้อให้เขานะ
เออ
ไปซื้อหมูให้เขาเลย เขานั่งลงแล้ว ขอ
หนู
ขอดิ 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 เอ้
นี
ย
่
ขอ เฮ้ย เฮ้ย อยู่หน้าร้านขายหมู ได้กินแน่ ไป กินข้าวนี่แหละเธอไป
เอาถูเลยครับเนี่ย
เอา เอาหมูให้หน่อย
เอาถูเลยครับ
น่ะ เอา เอาคนละไม้ก็ได้ ให้น้องด้วยนะ
โอ้น้องกี่ตัว
อุ้ยดูดิ ดูน้องดิ ว่าไง ว่าไง
เราต้องใช้แบงค์อะไรไหมข้างบน
ข้างบนไม่น่าต้อง นี่ไงเขาสแกนได้อยู่
ค่ะ สแกนได้ค่ะ
สแกนก็ได้
เพื่อนจะกินอะไรอะ
เฟิร์นเอา
หมูห่อมาละกินด้วยกัน
ใช่ได้ได้เอาข้าวห่อก็ได้ห่อหนึ่งดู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 วันนี้มาขึ้นเขา วันนี้มาขึ้นถ้ำนาคาค่ะ
เราจะสแกนแล้วเราจะใช้เงิน
ใช้เงินก็ได้ เอาแบงค์ใหญ่จ่ายดูทำไมเขานั่งมองเขานั่งมอง เอาเอาเอาเงินหล่นอย่าลืม
เอาหมูไหนเพื่อน
อย่าลืมขอเขานะ อย่าลืมขอเขานะ
เพื่อนเอาหมูไหน
อุ้ย
หมูหมูทอดแน่หรอ
เออหมูทอดก็ได้ อย่าลืมขอเขานะ ขอยังอุ้ยอุ้ยโอเค เดี๋ยวเราให้กินเลย เดี๋ยวเราให้กิน
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ใครนะเพื่อนสองไม้เหรอ
อ่าอันนี้ แล้วแต่
เด็กน้อย
ไม่ได้เลย
โอ้โหเด็กน้อยเยอะเลยนะเด็กน้อย
อืมเอาสองไม้นั่นแหละ
เอาสองไม้
เด็กเยอะ แต่ว่าเขามาอ้อนเนี่ย เห็นไหมคนนี้เขามาอ้อนเนี่ยไม่น่าล่ะเขาอ้วนตุกปุกลุกเนี่ยอุ้ยจุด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 แล้วเราไปนั่งไหนอะ
เข้าแบบเข้าได้เยอะมากเลย เข้าได้เยอะมากเลย
แล้วเราจะไปนั่งไหนอะ
เราก็เดินมาด้วยข้างหน้าจะมี
เขาไม่ให้เราเดินหาที่กินเลย
เขาไม่เออน่าจะต้องกินให้หมด อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะ ดูน้องมองเนี่ย
เออ น้องบอกว่าให้ผมเถอะครับ
ให้ผมเถอะครับ ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงเขามีลูกแน่เลย เขามีนม
ได้มี
ให้หนูเถอะค่ะ
ได้สิบเอ็ดตัว
อุ้ย
ลูกมันเอาแบ่งแบ่งไปเลี้ยงแล้วค่ะ
อยากงับมือนะวาย
เยอะมาก สิบเอ็ดตัว
ข้างล่างดีกว่า
งวดที่เลขออกสิบเอ็ดน่ะ
อะ
โอ้ย น้องก็ให้โชค
จ้า ให้โชคป้าก็ได้อยู่
ตัวนั้นกินไหมล่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไม่ต้องแย่งกัน
เฮ้ยอย่ากัด
หยุด
ตัวนี้มาแล้วอะ
อยู่ที่ขานะ
ห้ามกัดกันนะ
ไปหลบร้านก่อนหน่อยไป
มา มาค่ะ
ดู
ไป
แย่กับพี่เขา
แต่พี่พอแล้ว พอแล้วไอ้ตัวนี้นะ
น้อง 11
เลย นั่งเลยค่ะ
น้อง 11
น้องมาจากเหมือนเราอยู่นะช้าเหมือนเราอยู่นะ
เออ เรายังไม่ช้าที่สุด
ข้าวข้าวสิบบาทใช่ไหมเนี่ย
กินข้าวก่อนนะเราจะกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวให้พี่คนนี้เอาให้นะ
ขอขอล้างมือก่อน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เราต้องรีบกินข้าวแล้ว อุ๊ย ดูหู
ล้างมือ
เจลน้องมองเธอ